มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ ตอนนี้ก็เป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกของฟิล์มเลยเนาะ
ตื่นเต้นมั้ย
ก็ตื่นเต้นนะ <laughs> รถไฟกำลังมาแล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถไฟแล้ว เมื่อกี้เราเดินขึ้นมาถ่ายให้ดูบรรยากาศไม่ทัน เพราะว่าของเราเยอะแล้วก็คนเดินขึ้นกันหลายคนก็เลยแบบไม่สะดวกถ่ายให้ อันนี้ของเราก็จะเป็นรถไฟแบบนอนเป็นอย่างนี้
ว้าว
ปวดฉี่อะ
ไปดิ
อุ้ยมีน้ำ มีกระจกด้วย เออเขาสงสัยอ่ะ
ว่า
เขาปล่อยลงข้างล่างเลยเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
รู้เปล่าอันนี้คือเป็นคำถามที่เขามีอยู่ในหัวตั้งแต่เด็กเลย
ถามว่า
อื้อเสร็จแล้วจะหายไปไหนก็คือมันลงอยู่ข้างล่างมันจะมีป้ายเล็กๆเขียนไว้ว่าห้ามปัสสาวะหรืออุจจาระขณะที่รถจอดอยู่เพราะว่ามันจะหล่นเป็นกองแต่ถ้าเกิดรถมันไปเร็วๆมันจะแหลกสลายแล้วก็กระจายเต็มพื้นที่
ให้ ดู แล้วมันไม่กระเด็นไปแบบคนที่อยู่ใกล้ๆรางรถไฟอย่างเงี้ยหรอ
มันก็กระเด็นอยู่แค่ในรางอ่ะ
สมมติว่ากลางวันเรามาดูตามรางเนี้ยจะเห็นเป็นเศษๆปะ
ก็อาจจะมี
โอ้ย ก็เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วกลับมาที่นอนแล้วนะครับขอตัวพักผ่อนก่อนเดี๋ยวตอนเช้าจะถ่ายวิวให้ดูนะถ้าเกิดตื่น ทุกคนตอนนี้ฟิล์มก็เพิ่งตื่น เมื่อคืนไปคุยกันว่าเดี๋ยววันนี้ไปถ่ายรูปเล่นตรงขนอมกัน ตั้งนาฬิกาปลุกไว้7 โมง แต่พี่บิ๊กยังไม่ตื่นเลย เดี๋ยวเข้าไปปลุกกัน ตื่นแล้ว ไม่ตื่นเหรอ น้อง ตื่นแล้ว ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว ตื่น ตื่น ตื่นแล้ว นี่คือ
นอนต่อ
ลุกขึ้น ตื่นได้แล้ว เที่ยงแล้วเนี่ยไม่ได้ไปแล้วมั้ง
โอ้ โอเคนอนต่อ
ตื่น ตื่นไม่ตื่น
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
ยังไม่ตื่นอีก ลุกไปอาบน้ำตื่นลืมตา ลืมตา เร็วๆ หอมจังเลยอันนี้อะไรอะคะ ทอดกุ้งอ๋อนี่ไงเธอที่เขาอยากกินอันเนี้ยแหละที่บอกวันนั้นน่ะ เดี๋ยวต้องรีบกินข้าวเพราะว่าเดี๋ยวไปไม่ทันวันนี้เธอดูสภาพอากาศแล้วฝนมันจะตกใช่ปะ
ใช่ตกช่วงบ่ายๆเย็นๆ
นะต้องรีบกินรีบออกแล้วทุกคน ถึงแล้วทุกคนจะบอกว่าโคตรเวียนหัวเลยทางแบบอย่างชันอะสวยงาม
ว้าว
ก็มีแค่นี้ <laughs> มาเพื่อมาถ่ายรูปแค่ตรงถนนตรงนี้
รีบถ่ายกันเถอะมันมาละ
อะไรมา
ฝน ถ่ายไงนะ
ไม่เดี๋ยวเขาจะนั่งตรงนี้
แล้ว
แล้วเธอก็แบบยิงมาฝั่งนี้แบบให้มันเห็นถนน
ไหนปืนนะ
อะไรนะ
ไหนปืนนะ ให้ยิงไม่ใช่เหรอ
มุกเหรอ ถ่ายให้หน่อย รอรถไปก่อน
เดี๋ยวเขาก็จอดเปิดกระจกถามแล้วว่าน้องเท่าไหร่
มันจิ้มหลัง โอ๊ยเจ็บ
อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ หนามหนามโอ๊ยโอ๊ยเกี่ยวมือ
ทุกคนตอนนี้คือเหงื่อแตกร้อนมากมันอบอ้าวอ่ะแล้วเหมือนฝนจะตกด้วยเราต้องรีบถ่ายเราต้องรีบทำเวลา เป็นไงบ้าง คนเยอะมากเลยทุกคน คนเยอะมากรถเต็มเลย ปังมาก เหนื่อยไหมถ่ายรูปเมื่อกี้
อืม เหนื่อย กลับได้แล้วไม่ถ่ายแล้ว
ถ่ายอีกตรงเนี้ยทะเลสวยเนี่ย
ขี้เกียจถ่ายแล้วเหนื่อย
เหนื่อยอะไรเดี๋ยวให้3 ทีคืนนี้
โอเคไปไปถ่ายไปถ่าย
<laughs>
นี่สวยมากเลยเอามุมไหนมุมซ้ายมุมขวาเร็ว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 
ฝนตกหนักมากทุกคนเมื่อกี้ฝนตกหนักมากเราก็เลยแบบรีบวิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับหนีฝนพอขับออกมาแป๊บนึงเอ้าทำไมตรงนี้ไม่ตกแต่เมื่อกี้คือตกหนักมากดูดิ ทุกคนตอนนี้ฟิล์มมาอยู่ที่วัดไอ้ไข่ มันเป็นทางผ่านนะครับ ระหว่างขากลับก็เลยแวะเข้ามาไหว้ หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก ใครมาขออะไรก็มักจะได้ตลอด ก็เลยแวะเข้ามาไหว้ อันนี้คือองค์จริงนะ กลับมาถึงบ้านแล้วทุกคนเหนื่อยมาก ขนาดนั่งรถเนี่ยยังเหนื่อยแทนคนขับเลย เหนื่อยไหม
น้องจะตุ๊ก
ขอบคุณที่พาไปเที่ยวนะ
ครับเปลี่ยนจากคำขอบคุณเป็นอย่างอื่นได้ไหมอะ
เป็นอะไร
ไปปิดไฟกันเถอะ
<laughs> งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็
Subscribe
ให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย